ในวันนี้เราจะมาสร้างบ้านเหมือน Minecraft กันพี่ฝน
สร้างบ้านอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วสร้างบ้านใน Roblox แต่ว่าสร้างแบบ Minecraft
แล้วจะสร้างยังไงอ่ะ
เขาบอกว่าเราจะมีพื้นที่ในการสร้างบ้านอยู่คนละหนึ่งบล็อกนะ
แต่เดี๋ยวก่อน เรามี pickaxe ด้วยนี่นะ
ใช่แล้วเราจะมี pickaxe เริ่มต้นเป็น pickaxe ไม้คนละหนึ่งอัน
เข้าใจแล้วเราจะต้องทำการขุดลงไปเพื่อเก็บแร่ต่างๆไปสร้างบ้าน
ซึ่งตอนแรกสุดเลยเราจะขุดได้เฉพาะแร่ดิน
ขุดได้ดินเท่านั้นเหรอ
ใช่เราขุดได้แค่ชั้นดินเท่านั้นพี่ฝน
ไม่เป็นไรหรอกนะสร้างบ้านดินบ้านเริ่มต้นมาครับ
ใช่แล้วบ้านเริ่มต้นใน Minecraft ส่วนใหญ่ทุกคนใช้ดินสร้างกันใช่หรือเปล่าครับ
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะเก็บดินไปเยอะๆแล้วก็ไปสร้างบ้านเหมือน Minecraft ที่ข้างบนนู่น
จริงด้วยสินะตอนนี้พี่ฝนก็ทำการเก็บก้อนดินเหมือนกันเดี๋ยวพี่ฝนจะสร้างบ้านเป็นของตัวเอง
ท่าทางจะสร้างยากเหมือนกันนะที่เนี่ย
ไม่ยากหรอกนะรับรองได้เลย
ถูกต้องแล้วไม่ยากเลยเพราะว่าที่นี่เขามีแบบแปลนให้เราเรียบร้อยเลยนะ
จริงเหรอ
เรามีหน้าที่แค่ลงมาขุดเท่านั้นเอง
แบบนี้ก็สบายพี่ฝนเลยคราวเนี้ย
สบายเลยใช่เปล่า
ใช่เพราะว่าพี่ฝนสร้างบ้านไม่ค่อยเป็น
นี่ไงโต๊ะครับ
จริงด้วยเขามีแบบมาให้เรา
นี่ไง starter เลยแบบเริ่มต้น
ใช่แบบเริ่มต้นไปก่อน
จากนั้นเราก็เดินเข้ามาในที่ขุดของเราแล้วก็แค่ทำการคลิกเมาส์เท่านั้นเองพี่ฝน
นี่คือรั้วบ้านต่างหาก
ใช่แล้วนี่คือพื้นบ้าน
ใช่พื้นบ้านมาแล้วมาแล้ว
นั่นไงมีบันไดขึ้นมาให้เองเห็นเปล่า
บ้านก้อนดินมาแล้วพวกเรา
ผสมกิ่งไม้ด้วยเห็นไหม
มีกิ่งไม้มีต้นไม้ด้วย
เหมือนกับที่พี่เอกสร้างครั้งแรกเลย
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนมีประตูด้วยแฮะ
ถูกต้องพี่ฝนเขามีประตูเอาไว้ให้เราเดินเข้าออกได้ด้วยนะ
ใช้ประตูสำหรับปิดประตูบ้าน
เพิ่งเห็นว่ามีปุ่มแบบออโต้อยู่ตรงนี้ด้วย
เราสามารถขุดเองได้เลยใช่หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าจะช้าไง
จริงด้วยช้าจริงๆนะแต่ว่าพี่ฝนนะใช้วิธีการขุดเองมากกว่า
ถ้าขุดเองก็จะเร็วตามปริมาณการคลิกเมาส์ของเราเลยเนี่ย
ใช่นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะไปสร้างบ้านแล้วนะ
พี่ฝนก็สร้างบ้านของพี่ฝนด้วยงั้นเหรอเนี่ย
ใช่พี่ฝนก็จะสร้างบ้านเหมือนกันรับรองได้เลยว่าบ้านของพี่ฝนจะต้องออกมาสวยน่าอยู่แน่นอนแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราก็มาแข่งกันเลยได้ไหม
แข่งกันอย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้พี่เอกสามารถซื้อ pickaxe ที่เป็นแบบก้อนหินได้ด้วยพี่ฝน
มีก้อนหินแล้วเหรอ
ใช่ๆเอาบล็อกเนี่ยไปแลกได้เลยนะทั้งหมดยี่สิบบล็อกอะ
งั้นหมายความว่าก็จะมีความแข็งแกร่งขึ้นใช่ป่ะ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
แย่แล้วทำไมก้อนดินเพิ่มสูงขึ้นมา
เขาน่าจะ reset บล็อกดินเวลาผ่านไปกี่นาทีอะไรเงี้ยพี่ฝน
จริงด้วยแฮะงั้นเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านก่อนดีกว่า
ไม่พออ่ะต้องมาขุดเพิ่ม ตอนนี้พี่เอกอยู่ในชั้นดินเหมือนเดิม
จะต้องใช้บล็อกกี่บล็อกอะ
บล็อกที่ต้องใช้เริ่มต้นน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเลยเหรอ
แต่ว่าก็เกือบครบแล้วเห็นเปล่ามีหลังคาแล้วเนี่ย
จริงด้วยแฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขุดตรงนี้อีกสักนิดหน่อยเดี๋ยวก็จะไปแล้วนะ ตรงนี้ขุดยากมากเลยเนี่ย พอกดออโต้มันลำบากต้องขุดเองแบบนี้น่าจะเร็วกว่า
นี่ขนาดก้อนดินยังขุดยากเลยนะเนี่ย
น่าจะต้องอัปเกรด pickaxe อะ
ใช่จริงด้วยเหมือนที่ปุ๊กปิ๊กบอกเลยเราจะต้องอัปเกรด pickaxe ขึ้นมา
นี่ก็เป็น pickaxe ก้อนหินแล้วนะ
อาจจะไม่พอไง
อืม ก็จริงอะนะ งั้นรีบสร้างบ้านให้สำเร็จแล้วก็นำไปแลกเป็นถ้วยรางวัลดีกว่า
นั่นหลังคามาแล้ว
ครบแล้ว
สำเร็จ
นี่ไงเขามีโปรยกระดาษสีๆมาให้ด้วยเห็นเปล่า เข้าไปดูในบ้านหน่อยดีกว่า
ในบ้านเป็นไงบ้าง
มีทุกอย่างยกเว้นที่นอน
เน่เดี๋ยวพี่ฝนก็จะทำการสร้างบ้านเหมือนกัน
ไปไหนนั่นน่ะ
หาที่ของตัวเองอยู่ไหนก็ไม่รู้
นั่นของเพื่อนของพี่ฝนอยู่ตรงข้ามเนี่ยอยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งไหนอ่ะ
นี่ฝั่งนี้เดี๋ยวพา
หาบ้านตัวเองไม่เจอทำไงดีพวกเรา
นี่ไงบ้านที่ฝนอยู่ตรงนี้
นี่บ้านพี่ฝนเหรอ
จะลองสร้างดูใช่เปล่า
ใช่จะทดลองสร้างดูว่าบ้านจะเป็นยังไง
สร้างเลย
เขาสร้างกันยังไงอ่ะ
เอาเมาส์ไปคลิกเฉยๆ
นี่เราจะต้องมาที่นี่ก่อนเขาเรียกว่าโต๊ะครับ
อืม ใช่ ต้องมาที่โต๊ะครับ แล้วก็เลือกแบบแปลนแล้วถึงจะไปสร้าง
เลือกได้แค่อันแรกเท่านั้นเองอ่ะแบบแรกนะ
ไม่เป็นไรพี่ฝน เดี๋ยวพอได้อันแรกเรียบร้อยใช่ไหม เราก็จะถ้วยรางวัลไปแลกแบบแปลนอันอื่นได้
นี่ไงบ้านพี่ฝนมาแล้วอย่างเท่เลย
แล้วก็ลืมบอกไปเลยว่าเขามีให้เคลมถ้วยรางวัลแล้วก็ก้อนดินด้วยนะ
รับถ้วยรางวัลได้เลยอย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้พี่เอกรับมามีทั้งหมดรวมแล้วห้าถ้วยรางวัลน่ะ
ดีใจด้วยนะเด้บ้านพี่ฝนกำลังสร้างต่อเติมหลังคาแล้ว
งั้นสร้างไปก่อนนะ พี่เอกจะไปพาเพื่อนมาช่วย
มีเพื่อนด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว เราสามารถพาเพื่อนมาช่วยได้เนี่ย หมุน
จริงด้วยแฮะ
หมุนได้เพื่อนคนไหนมา เพื่อนคนนั้นก็มาช่วยขุดดินไง
กะลูกกุ๊กกิ๊กนั่นโบนี่นา
นั่นโบ้จริงๆด้วย
ใช่โบ
มีโบ้สอง
โบสองก็มาเหรอ
โบ้สองแล้ว โบ้สามแล้ว
โบสามเลยเหรอโอ้โหดีจังเลยเดี๋ยวฉันพาเพื่อนมาบ้างดีกว่า
โบ้สี่ มีคุณกระต่ายมาแล้วพี่ฝน
มีคุณกระต่ายเหรอ
แล้วก็คนต่อไปคนสุดท้าย
นั่นแมวส้มเพื่อนนาย
แมวส้มเนี่ยนะ
ใช่แมวส้มเพื่อนนาย
อืม ตอนนี้ก็เท่ากับว่าพี่ฝนสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่เปล่า
ใช่บ้านสำเร็จสมบูรณ์แล้วล่ะ
เอ้า ลืมดูไปเลย
ลืมดูอะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็ฝั่งพี่ฝนนะมีเพื่อนสัตว์เลี้ยงให้เราสามารถนำถ้วยรางวัลระดับสูงมาหมุนด้วยนะ
จริงเหรอ
น่าเสียดายจังเลยนะ เริ่มต้นที่ห้าเห็นเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้สร้างบ้านเก็บไปก่อนก็แล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องไปสร้างบ้านเพิ่มเติมแล้วพี่ฝน
ใช่สร้างบ้านเพิ่มเติมคราวนี้จะต้องสร้างบ้านสวยๆแล้วก็หลายๆชั้นได้แน่นอน
แล้วพี่ฝนยุบบ้านทิ้งไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ทิ้งสักหน่อยนึงนะ
นำไปแลกรางวัลใช่เปล่า
ใช่นำไปแลกรางวัลมาได้แล้ว
งั้นพี่เอกก็เคลมรางวัลตรงนี้ก่อน แล้วก็ unlock อันนี้แล้วพี่ฝน
บ้านหลังที่สองเหรอ
บ้านหลังที่สอง unlock หนึ่งถ้วยรางวัล
หนึ่งถ้วยรางวัลสำเร็จแล้ว
ลองสร้างดูเลยดีไหม
ก็ดีเหมือนกัน
หลังที่สามใช้สามถ้วยรางวัล
งั้นจะต้องสร้างบ้านหลังที่สองให้สำเร็จก่อน
ถูก เพราะตอนนี้เราไม่มีแล้วถ้วยรางวัลเนี่ย แล้วก็อยากได้หลังข้างล่างจังเลยนะ สวยจังเลย เอ๊ะ
แบบอื่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่ แบบอื่นแบบโมเดิร์น แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะไปสร้างบ้านหลังที่สองก่อน
อ่ะได้เลยได้เลย
นี่ auto build ก็ช้าอยู่ดี
มาแล้วมาแล้วนี่ไงโอ้โหบล็อกค่อยๆต่อขึ้นไปแฮะ
แต่รู้สึกว่าบ้านจะกว้างกว่าเดิมหน่อยนึงนะ
ใช่บ้านกว้างกว่าเดิมมากๆเลย
ไม่ได้กว้างกว่าธรรมดาด้วย ถ้าทางจะสูงกว่าด้วยนะ
กว้างกว้าง
แล้วก็นี่ด้วย เขามีให้หมุนรับรางวัล
มีกงล้อแห่งโชคชะตา
ใช่แล้ว ได้เป็น เอาได้หมุนถ้วยรางวัลสีม่วงทางนี้ด้วยพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะต้องเริ่มขุดแล้วก็จะได้ไปสร้างบ้านเพิ่มเติมนะ
แล้วเวลาเราหมุนแบบนี้มีโอกาสที่จะได้ถ้วยรางวัลหรือเปล่าเนี่ย
ก็น่าจะมีเหมือนกันแต่น่าจะได้น้อยนะ
น่าจะได้น้อยนั่นไง บวกต้องยี่สิบห้าถ้วยรางวัลนะ เสียดายจังเลย
ใช่แต่ตอนนี้เราสามารถไปขุดดินแล้วก็มาสร้างบ้านได้แล้วนะ
ก็ดีนะพี่ฝน ตอนนี้เพกน่าจะมีพอที่จะไปสร้างบ้านได้แล้วล่ะ ขอหมุนรอบสุดท้ายก่อนนะ ได้อะไรมาเอ่ย
ได้อะไรมา
ฟันเฟือง
ได้ฟันเฟืองมางั้นหมายความว่าจะต้องนำไปซ่อมบ้านหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ หรือว่าจะได้แบบแปลนใหม่เพิ่มขึ้นมาก็ไม่รู้นะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
สร้างบ้านต่อกันดีกว่า มีสามร้อยกว่าน่าจะพอนะเนี่ย
บ้านหลังนี้จะต้องใช้กี่บล็อก
น่าจะสามร้อยสี่สิบละมั้ง
คราวนี้น่าจะต้องพอสำหรับการสร้างบ้านหลังนี้นะ
น่าจะใช่ เพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างบ้านเหลือได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าก้อนดินเรามีสามร้อยปลาย
ตื่นเต้นจังเลยบ้านหลังใหม่กำลังมา
ๆนี่กว่าจะสร้างขึ้นไปครบ ทำไม ทำไมไม่พอ
ทำไมไม่พอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เนี่ยพี่ฝนกำลังสร้างบ้านนี่มีห้องใต้หลังคาด้วยนะ
ห้องใต้หลังคาเลยเหรอ
ใช่นี่ไงห้องใต้หลังคาอย่างเท่เลย
อืม เดี๋ยวก่อน พี่เอกขุดลงมาเจอหินที่มีมอสอยู่ด้วยเนี่ย
เป็นก้อนดินเหรอ
นี่ไงมีมอสตะไคร่น้ำอยู่ข้างล่างเป็นก้อนหินแล้ว
จริงเหรอแสดงว่าจะต้องไปที่ชั้นถัดไป
แล้วก็แลกซื้อ เป็นที่ขุดแบบนี้ดีกว่า อ้าว
ที่ขุดแบบไหนเหรอ
ไดมอนด์ไม่ได้ อ๋อ ต้องค่อยๆซื้อเรียงกันมาทีละอันพี่ฝน
เข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะไปซื้อ pickaxe บ้างดีกว่า
ก็ดีนะ ตอนนี้ pickaxe โอ้โห ขุดแทบไม่ลงเลย
แสดงว่าก้อนหินเนี่ยแข็งแกร่งมากเลยนะ
ใช่ ก้อนหินชั้นนี้ขุดยากมาก ถ้าเทียบกับชั้นที่แล้วพี่เอกขุดไปทีเดียวก็ได้แล้วอะ
งั้นไม่เป็นไรเราจะต้องเก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อ pickaxe อันใหม่
นี่ไง พี่เอกซื้อเป็น diamond มาแล้วเห็นป่ะ
จริงเหรอดีจังเลยนะ
มีประกายวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งด้วยเมื่อกี้
ใช่มีประกายวุ้งวิ้งด้วย
เพราะเวลาเราขุดจะมีประกายอยู่เห็นป่ะ ขุดได้เร็วขึ้นตั้งเยอะ แป๊บเดียวสองร้อยแล้ว
ใช่ดีใจด้วยนะ
แบบนี้จะต้องมาสร้างบ้านแล้วล่ะนะ
ว่าจะต้องสำเร็จคราวนี้อย่างแน่นอนเลย
นี่ไง บ้านที่พี่เอกตั้งใจสร้างมากเลยนะเนี่ย
หลังนี้เป็นบ้านสองชั้นเหรอ
หลังนี้เป็นบ้านสองชั้นไง
จริงด้วยแฮะเหมือนกับบ้านที่พี่ฝนสร้างเลย
นี่นี่นี่แล้วข้างบนเนี่ย นั่นหลังคาเหรอเนี่ย
ใช่เป็นห้องใต้หลังคา
มีห้องใต้หลังคาหนึ่งห้องด้วย
ลองเข้าไปดูในบ้านดีกว่าไหม
สำเร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงอยู่ในบ้านแล้ว
เดินหลบหน่อยหลบหน่อย โอ้แบบนี้นี่เอง
เราสามารถปีนขึ้นไปด้านบนได้หรือเปล่า
ลองปีนดูพี่ฝน
ปีนไม่ได้นะ
ทำไมปีนไม่ขึ้นนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระโดดดูก็ได้ มีกล่องอยู่หนึ่งกล่อง
แสดงว่าเป็นบ้านสองชั้นของจริงพวกเรา
ถ้าเป็นแบบนี้เราก็สามารถนำไปเคลมถ้วยรางวัลได้แล้วนะ
ใช่
ได้เท่าไหร่กันเนี่ย
ได้มากี่ถ้วยรางวัล
ได้มา ได้มาแค่
ห้าถ้วยรางวัล
ห้าถ้วยรางวัลแต่ว่าพี่เอกอยากสร้างบ้านที่ใหญ่กว่านี้
สร้างบ้านที่ใหญ่กว่านี้เราก็จะต้องมีก้อนดินเยอะๆแล้วก็จะต้องมีถ้วยรางวัลเพิ่ม
หลังจากสร้างมาพักใหญ่แล้วตอนนี้พี่เอกสามารถปลดล็อกบ้านหลังนี้ได้
บ้านหลังที่เท่าไหร่หลังที่สี่เหรอ
ใช่บ้าน blacksmith หรือว่าช่างตีเหล็กแล้วก็สามารถปลด stone house ได้แล้วด้วยพี่ฝน
จริงเหรอเนี่ยงั้นตัดสินใจสร้างบ้านหลังไหนดีอะ
ต้องหลังนี้อยู่แล้วและที่สำคัญดูนี่
เดี๋ยวก่อน ใช่กำลังจะบอกเลยพี่เอกได้ที่ขุดสายลุงมานี่นา
ใช่แล้วลงไปขุดดินมาเป็นพันเลยได้ที่ขุดสายรุ้งมาแล้ว
โอ้โหดีใจจังเลยนะ
แบบนี้จะต้องสร้างบ้านได้สวยงามแน่นอน
เป็นกำลังใจ
อืมเอาละเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่า
นี่ไงบล็อกเริ่มมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตื่นเต้นจะมากเลยบ้านจะเป็นยังไงบ้างนะ
นี่เราต้องคลิกเมาส์เองใช่เปล่า
ใช่ตอนนี้บ้านเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าพื้นบ้านใช่ปะ
ใช่มีพื้นบ้านแล้วก็มีเสาแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังสร้างบ้านขึ้นไปบ้านหลังนี้จะมีกี่ชั้นนะ
ไม่แน่ใจพี่ฝนแต่ว่าบ้านกว้างมากๆเลย
ใช่บ้านเริ่มกว้างแล้ว
นี่ไงเหลือขอบพื้นที่ใกล้กับรั้วแค่หนึ่งบล็อกเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารีบสร้างบ้านดีกว่า
ขึ้นชั้นสองแล้วพี่เอกเห็นมีบันไดด้วย
มีบันไดเหรอ
เป็นบันไดแบบเดินได้คราวนี้
จริงด้วยแฮะมีบันไดของจริงอ่ะ
แล้วเสาก็กำลังถูกตั้งขึ้นมา
งั้นเพจเข้าไปดูในตัวบ้านก่อนเร็วเข้า
เดี๋ยวดิบ้านยังไม่สำเร็จเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะเราสามารถเดินขึ้นไปได้นี่ไง
จะเดินขึ้นไปเลยเหรอ
ใช่เดินขึ้นไปได้เลย
งั้นที่ฝนเดินขึ้นไปก่อนเลย
พี่ฝนไปมาแล้วดูแล้วสวยงาม
อ๋อนี่ไงนี่ไงหลังคาหลังคาปิดอยู่ที่ชั้นสองด้านบน
นั่นไงเราสร้างบ้านหลังนี้สำเร็จแล้วล่ะ
เรียบร้อยแล้วยังเนี่ย
น่าจะเรียบร้อยแล้ว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ยังไม่หมดอีกเหรอ อ๋อห้องใต้หลังคาเป็นห้องที่ขึ้นไม่ได้พี่ฝนเป็นห้องแคบๆเล็ก
นี่ไง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆครบแล้ว
ครบแล้วสำเร็จ
อย่างสวยเลย
ใช่ตอนนี้ในบ้านสวยมากเลย
เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะเชิญได้เลยนะคะ
โอ้โหนี่มีเตาแล้วก็มีหีบสมบัติแล้วก็มีโต๊ะครับ
มีเตาผิงด้วย
ใช่และที่สำคัญมีกระจกด้วยนะ
มีบันไดด้วยนะ
ชั้นสองนี่เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไว้ตีเหล็กได้ด้วยเนี่ย
นี่มองเห็นพี่ฝนจากนอกหน้าต่างหรือเปล่า
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่ข้างหน้าบ้านนี่ไง
อยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่
เอาละเรียบร้อยวันนี้พวกเราก็สร้างบ้านไปสำเร็จได้ด้วยดีแล้วนะ
ใช่บ้านสวยมากเลย